<coughs> เอาละในยุคเมื่อหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านปีก่อนนะนะในยุคที่มนุษย์นั้นเป็นเพียงผู้ถูกล่าเราจะรับบทเป็นไดโนเสาร์กันนะมาดูกันว่า จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงให้เสียงพากย์โดยพันหมื่นแสนล้านอันนี้ Holy shit <laughs> เฮ้ยมันมันเต็มอ่ะให้ตายสิเซิร์ฟเต็มอ่ะอาจจะต้องรอคิวอาจจะต้องรอคิว
A few moments later.
เฮ้ยมาแล้วไงเอ้าเดี๋ยวนะเราเรามาเล่นไว้แล้วเหรอ ฮะ เอ้า หาย โอ้โอ้มาแล้ว <laughs> ดูต้นกล้วยอันนั้นสีให้ตายเถอะโอเคนี่แค่เริ่มเกมนะยังไม่อะไรเลย เราโตมาอยู่ที่เอ่อสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ ไปเล่นมาตอนไหนงงมากเลยเกมนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งเลยอ่ะมันมันไม่มีแมปอ่ะมันต้องใช้คำเอาอ่ะมันมีพิธีไหม เรารู้เราต้องแบบ มันเป็นตั้งแต่มันเป็นมาตั้งนานแล้วไอ้เกมนี้นะต้องใช้อาศัยการจำแมปเอา ยากโคตร โอ้ยแอนิเมชันการกิน โอเคขอโทษขอโทษมันจะมันมันกระเพาะจะเหลืองละเพราะเหลืองนี้แสดงว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอ้ตรงนั้นมีโดมด้วยเหรอ ไปดูหน่อยไหม โอเค ไปเลยแล้วกันไป เดินไปเรื่อย สำรวจธรรมชาติ ดื่มด่ำเข้าไป โอ้เฮ้ย กวางเหรอ ไปทักทายกันหน่อยละ อ้าวหายไปแล้ว โอ้โอ้มันมันกลัวเราด้วยเหรอเรากินพืชเดียวกันนะแต่ว่า ทำไมถึงกลัว โอ้เรามีจุดหมายเราไป เออเราไปตรงนี้ไหมนั่นอะ ที่เป็นรูปเท้าอ่ะเออ บางทีเราอาจจะไปเจอพวก พวกกินเนื้อถ้ามันมีตัวอะไรโผล่มานี่ฉันกรี๊ดจริงๆนะ มืดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหจิ้ม จิ้มเข้าไปโอเคซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนไว้คอยเจอ เผื่อเจอเผื่อเจอมันใช่มันขึ้นทางนี้จริงๆเหรอ ไม่ใช่หล่นลงมาขาแขนหักฮึบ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 โอเคขึ้นได้อยู่ฮึบฮึบเฮ้ย เฮ้ย ชิดละ ฮึบฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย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 คิดถูกไหมเนี่ยมาทางนี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้จริงเหรอถ้าเราไปได้มันจะเป็นทางลัดอึ๊บ ที่ดีอย่างโคตรเลยนะโอ้โอ้โอเคยอมแพ้ก็ได้วะ เฮ้ยต้นกล้วยผีผีตานีเข้าอีกแล้วอะ เฮ้ยมันขึ้นได้จริงเหรอวะ ไม่ค่อยนะเฮ้ยขึ้นได้เว้ย เฮ้ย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 ฉันต่อคิวมาสี่สิบคิวแล้วจะมาเป็นแบบนี้ จริงๆเหรอเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย โหย อีผีตานีบ้าชอบโยกต้นกล้วยเล่นดีนะ โอ้ยน้ำเราลดมาครึ่งกระเพาะแล้วอะ โอ้โห ตายอย่างเขียดแน่มึงเอ้ยข้าว่านลงไม่น่าจะได้แล้วอะ น้ำมันจะอยู่ข้างล่างนั้น โอ้ น้ำใช่ปะ ใช่แหละคอยเป็นน้ำนะว่าจะลงไป ว่ายเล่น ล้างโคลนออกจากตัวสักหน่อยนะ yes ในที่สุดก็เจอน้ำเอาไม่ใช่น้ำมันเป็นเลน โอ้โถเอ้ย เดินกันต่อ โอ้โหโหในที่สุด โอ้ โวโลซิแรปเตอร์นี่ โฮลี่ชิละ อย่านะอย่านะ เอาจริงเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะน่าจะเป็นคาโน่หรือเปล่าคาโน่กินน้ำให้ดูหน่อย <laughs> กินน้ำให้ดูหน่อยได้ไหมอันนี้ ไม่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 กล้า มันมีจระเข้แน่ๆเลยอ่ะคาโน่นี่มันก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าในที่สุดเราก็เจอสิ่งมีชีวิตไม่น่าจะมีหรอกมั้ง ถ้ามีเราก็ซัดมันแค่นั้นแหละ ไม่กลัวอะไร มันแค่จระเข้โอเคเอาแค่ครึ่งกระเพาะพอก่อนเพราะว่าช่วงนี้เราอาศัยอยู่แถวนี้ก่อนก็ดีนะ แต่ดูไม่มีพิษมีภัยใช่ ต้นเสบียงหาอาหารกันก่อนแล้วกันโอเคเนาะไม่มีเนาะ ฮูลี่ชาริต เอาว่าเราไปกันดีกว่าครั้งนู้นรอเสียเราเต็มไปหมดเลยคาโน่เต็มไปหมดเลย ไปก่อนแล้ว ข้างบนนั้นตัวอะไรโอ้ยข้างบนนั้นก็ นี่ฉัน มันอยู่กลางทุ่งอะไรวะเนี่ย ตอนคืนก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ย โดนล่าตอนนี้ฉันไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะมุดดินหนีได้ฉันมุดไปแล้วอ่ะฝั่งนู้นก็คาโน่ฝั่งนี้ก็ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเราเจอเพื่อนสเตโกเหมือนกันเป็นมิตรหรือเปล่าอ่ะเราเป็นเพื่อนกันได้นะฉันยืนคนเดียวเหงามากโคตร หายไปแล้วอ่ะ โอ้ยนี่ไงมันเริ่ม ฝนเริ่มชำระแล้วเห็นปะตัวเริ่ม เริ่มกลับมามันวาวโอเคเข้ามาเดินเรียบตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็ข้ามไปฝั่งนู้น ตรงได้ปะเนี่ย โรยทั้งโรยอ่ะไม่น่าได้ ตายแน่ๆฉันอยากลงไป โอ้ยนั่นไงสเตโกเหมือนกัน เจ้าอยู่ตรงนั้นเจ้าอยู่ตรงนั้นรอฉันด้วยอ่ะฉันกำลังหาเพื่อนอยู่พอดีเลย โอ้ยสเตโกสองสามตัวเลยอ่ะขอขออยู่ด้วยได้ไหมถ้าเราไปเราจะโดนไหมแต่ว่าขอติดฝูงนี้ไปด้วยเลยแล้วกัน โอ้ยขอเสียงสองมาแสดงว่าเออน่าจะแบบเป็นมิตรกับเราแน่เลย โอ้ย โอ้ยเอาว่าโหเขารับเข้าแก๊งด้วยโอ้โหแล้วเจ้าไปโดนอะไรมา Holy shit เราน่าจะมีโอกาสที่จะโตเป็นอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ โอกาสเพิ่มขึ้นโอกาสขออยู่ใช้ชีวิตกับพวกเจ้าเลยแล้วกันนะ คุณปังปอนแล้วก็คุณโดโด้นะแล้วก็คุณคุณปองโด เอาวะ ขอติดสอยห้อยตามไปด้วยแล้วกัน <laughs> แต่เหมือนฉันจะนอกคอกอยู่คนเดียวเนี่ยท้องสะเหลืองเลย เออคนอื่นท้องขาวกันหมดนำเลยเราจะมีน้องเล็ก หรือว่าเราเป็นน้องเล็กวะอ๋อเราน่าจะตัวเท่าๆกับคุณปังปอนเลยนะอันนี้โอ้โหเดี๋ยวนะ frame rate ของฉันลดไปยี่เหลือยี่สิบโอ้โห holy shit ลองกด N เหรอ เฮ้ย ไอหมอนี่มาจากไหนวะ นี่ไงล่ะโดนเขาให้มึงเอ้ย โอ้โห ห้อยเลยมึงเอ้ยห้อยตรงเตรงเอาออกไงอะช่วยช่วย <laughs> ช่วยช่วยช่วยเขี่ยออกหน่อยได้ไหมอ๋อโอเคออกไปแล้ว โอ้ปังปอนนี่น่าจะเป็นแม่นะเออคลอดปังโดมา แล้วนี่โดโดมาจากไหน <laughs> อ๋ออ๋ออาจจะแบบมามาพบกันเนี่ยเออพ่อแม่ลูก โอเคเราอะ เราลูกกับผา โอ้ โอ้สปีชีส์ใหม่อย่างทีนอนโตนะ โอเคตัวนี้ต้องนอน ถ้ายืนไม่โตอะไรออกไปหนึ่งทีให้ฉันกินได้นะฉันหิวอ๋อไม่ได้โอ้โหตัวนี้หญ้าเยอะมากอะลองฟุตฟิตสิเผื่อจะเจอโอ้โหสามขีดข้างหน้า อีกหนึ่งภาพดีๆหันหน้ามาหน่อยคุณโดโด หันหน้าออกมา อีกนิดนึง อีกนิดนึง แบบนะ เซฟมีด้วยอยู่ตรงกลางแบบนี้ไม่น่าตายไม่น่าตาย อืม โอ้ยคุณโดโดเขาแบบ protect สุดๆเลยว่ะอันนี้อย่าทิ้งฉันอย่าทิ้งฉันโอ้โห ให้ตายสิ ฉันนึกภาพไม่ออกถ้าฉันอยู่ตัวเดียวอ่ะโดนพวกมันรุมกระทืบแน่ เกือบหลับแต่กลับมาได้ สู้ๆเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาสวายไปอะไรอ่ะ เอาเอาน่าจะฝนตกแล้วก็ตื่นน้ำ โอ้โห มีคนแอ้งแมง โอ้โหเป็นซากไปแล้วอ่ะให้ตายเถอะแมงวงแมงวันขึ้นเต็มไปหมด โอ้ยโอ้ยเราจะเอามันจริงเหรอ ข้าอยากเห็นศึกอยู่เหมือนกันซัดเลยได้ปะ เออ ฉันพอจะปกป้องตัวเองได้ฉะนั้น โอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาจริงเอาจริง โดนแล้วเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน ที่นอน ระวังเลยระวังเลยมึง protect protect you จะมีอยู่ที่สามถึงสี่ตัว ฉันจะตัวเล็กแต่ฉันก็สู้ ขาดใจสุดจะดิ้น คิดหนักใช่ไหมล่ะ ดูหางของฉันสิ มันแหลมนะ เฮ้ยคุณปังปอนเรามันเอาสุดเลย ไม่ไงล่ะซัดเขาให้ <laughs> ในทีเดียวเท่านั้นเอาละเราลดจำนวนประชากรเซราโตไปแล้วหนึ่งตัว โอเคโอ้ยต้นกล้วยผีเข้าสิงอีกแล้ว เฮ้ยตัวอะไรมันว่ายเล่นน้ำอยู่ เห็นปะอ๋อนกมันบิน อ๋อมันกำลังโฉบหาปลาอุ้ยโดนนั่นน่ะ เออถีบมันเลยถีบมัน มึงเอ้ยมึงเอ้ยเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน เออกระโดดถีบสองเท้าด้วย เฮ้ยเฮ้ยเสียวละสิมึงมันไม่มีแบบว่าเออ โภชนาการเลยอะ อยากอพยพมาก เฮ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นคุณปังปังโด หล่นไหมเนี่ยอาจจะหล่นได้เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะตัวสกตีเดียวเองอะ เตโกซาเป็น please contact admin in Discord ว่าแต่แต่ว่า Discord ไอเซิร์ฟนี้มันคืออะไรเราหมายถึงเราว่าไม่น่าจะหมายถึงเราแล้วมั้ง เอาแล้วก็ทีนอนตรงนั้นตายแล้วเหรอ What เอ้าที่นอนทำไมถึงตายอะ แล้วนกนี้ก็ตายด้วย วายทำไมอะ แอดมินคอ Discord ข้อควรระวังนะครับ เนื่องจากเราทำผิดกฎเซิร์ฟนะ สภาพเราก็เลยกลายเป็นแบบนี้ อ่า ก่อนจะเล่นก็อย่าลืมเข้าไปอ่านกฎกันดีๆนะ จะได้ไม่มีสภาพเป็นแบบนั้นนะ